ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
มีใครถามอะไรไหม
อืม
ไม่มีนะ
ลองลองถามมั่งที่อยาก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 รู้อะไรมั่ง
พูดมาเยอะเลยข้อเลย
เออ มีอะไรสงสัยกันบ้างไหมติดติดขัดอะไร
จะเข้าอุโมงค์แล้วเป็นไงบ้าง นะ
เข้าไปแล้วครับ
เข้าไปแล้วเหรอ
เข้าไปแล้วรอผลครับ
เจออะไรมั่ง
ยังไม่เจอครับ
ไม่เจอ
ตอนนี้ยังไม่เจอครับ
ไม่ใช่ไม่เจอไม่เจอเลย
ฮะ
ไม่เจอแล้ว
ตอนนี้ยังไม่เจอครับ อีกห้าวันเดี๋ยวไป
พ้นยังไม่
ไปฟังผล
ผมไม่เจอแล้วมั้ง
ก็
ไม่แน่
คนทั้งคนไม่เจอได้ไง
ไม่แน่
อะไรนะ
เนี่ยคนทั้งคนจะไม่เจออะไรได้ไง
ไม่ไม่เจออะไรเลยไง
หายแล้ว
โอ้โห
โลก
ไม่เจอโรค
โลก
เราก็ไม่รู้นะโลก เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ไป
เข้าอุโมงค์แล้วคิดอะไรวะคิดอะไร
ฝากกัน
คิดอะไรไหม
คิดดีอะ
ฮะ
พอพอเข้าปุ๊บก็เตรียมตัวตายเลยอะ
เออ
เตรียมตัวตาย
เออเตรียมตัวตายเลย
ใช่ รู้อยู่ถ้าถ้ามันแพ้มันก็คือตายได้ ทุกนาทีอ่ะ
เออ
ก็ก็สวดมนต์ไปนะคะ
เออ
สวดบ้างเจ็บบ้าง
เออ
สวดมนต์เอาใจขึ้นไปอยู่ที่พระ
เออ
เตรียมตัว
เออต้องเช็คผลกันอย่างนี้
ศิษย์มีครูครับ
เตรียมตัว
เออ
เตรียมตัวเพราะว่าแต่รู้สึกเจ็บแต่ว่าแต่ก็ช่างมัน
เออโอ้โห ได้ได้ได้ เออต้องอย่างนี้ ตายนิพพานอย่างเดียวนะไม่ถึงพระ ไปนิพพานอย่างเดียว
เจ็บตรงไหนก็
ทุกอย่างก็ทิ้งไว้ให้ตาสุพรรณไป ใครอยู่ก็ทิ้งไว้ให้หมดแหละเออ
ก็ไม่ไม่ได้ห่วงอะไรค่ะ
ให้เขา วุ่นวายจัดการกันเอง
ไม่รู้
เราก็ไปสบายเลย
ไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนกันเลย
อ่า ช่างมันไหนก็ ก็คนที่อยู่ก็ลำบากจัดการกันไปดิคนไปแล้วก็
ก็สบาย
เออ พอนึกถึงพระก็อ๋อ พระไปอยู่ไหนก็เราก็อยู่นั่นแหละพระนิพพานพระท่านอยู่พระนิพพานเราก็ไปนิพพานเลย ไม่ต้องมากลับมาเกิดวุ่นวาย มีทรัพย์สินมรดกก็คนที่อยู่ข้างล่างก็มีร่างกายก็จัดการกันไป นั่นแหละภาระเขาแล้วนะ คนที่มาก็
ละละให้สุดละให้สุดละให้สุดไปเลย
เออ เนี่ย ข้อแบบ ที่พระอาจารย์สมปองพูดเมื่อเช้าก็อย่างนี้แหละ คิด เทคนิคการ ใช้อารมณ์ คือเรา มันเหมือนกับไอ้ตัวที่รั้งเราอ่ะมันเลยคือความห่วง ห่วงแล้วว่าเออเขาจะจัดการยังไงนะ สุขสบายกันไหมเราจะไปเขาจะเป็นยังไงช่างหัวมันเถอะ ไม่บอก
ใช่เมื่อก่อนนะห่วงค่ะแต่เดี๋ยวนี้จะรู้สึกว่า ไปแล้วจะไปไหนแค่นั้นเองเราจะไปไหนห่วงตัวเองมากกว่าค่ะ
เออ เออ เออนั่นแหละคือการรักตัวเองที่ถูกนะห่วงตัวเองระดับแรกเลยนะ
ใช่ห่วงตัวเองว่า ว่าไปแล้วไม่รู้เราจะไปไหนเพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายาม พยายามฝึกไว้อะค่ะฝึก
เออ
ฝึกตายทุกวัน
เออถูก ฝึกตาย
ฝึกตายทุกวัน
นอน เดิน ยืนเดินนั่งนอน ต้องฝึกได้หมดเลย เกิดแบบเป็นลม นางโยมเดิน หยุดเดินตลาดดีๆก็เป็นลมเฉยนะ มันต้องฝึกแบบนั้นอ่ะเพราะว่า สถานการณ์มันบังคับไง เราจะเป็น อะไรไปตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้ ตายเมื่อไหร่ก็ได้ก็คือ คือมันไม่มันไม่ตายนั่นก็ ถ้าเกิด แล้วมันแบบอัมพฤกษ์อัมพาตขึ้นมา ใช่ไหม ใจมันต้องตัดได้แบบนั้น ไม่งั้นมันแบบ มันอยู่ที่การฝึกอย่างเดียว ฝึกอย่างเดียวอย่างอื่นช่วยไม่ได้ อย่างอื่นแบบ ทรัพย์สินเงินทองบ้านช่อง คน ญาติ ไม่ได้ช่วยเราตอนนั้น ช่วยเราไม่ได้ใช่ไหม เขาก็ได้แค่ยืนมองเรา แต่คนที่เราอยู่เนี่ยก็คือเรา
อย่างถ้าเราจะไปเข้าอย่างเงี้ยเรารู้ว่าเราต้องเตรียมตัวไปตายนะคะแต่สมมุติว่าถ้าเราไม่ได้เตรียมตัว เรามีบางครั้งที่เราแบบไม่ได้เตรียมตัวอย่างอย่างถ้าสมมติเขาตกลงมาเงี้ยเขาไม่ได้เตรียมตัวที่จะตายอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่ น่ากลัวตอนที่ช่วงที่เราว่างเว้นจากการฝึกนะคะ
ใช่
ที่เราไม่ได้กำหนดไว้อะอย่างเข้าอุโมงค์เรารู้เราเรากำหนดไว้ตลอดเนี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้น ท่านถึงบอกแล้วความตายก็ทุกลมหายใจไง ให้มากที่สุด มากที่สุด มากแบบ จะเปลี่ยนอิริยาบถอะไรก็ให้นึกถึงไว้ อย่างเรานั่ง ตอนนี้เรานึกถึงได้ใช่ไหม แล้วเราจะลุกเดินขึ้นไปอีกอะ เออนั่นน่ะเออเราจะเดินไปตาย เกิดเราไม่ เกิดตายขึ้นมาทำไงเป็นลม แบบบ้านหมุนตอนนั้นแล้วล้มหัวฟาด มันจะจำลองสถานการณ์เขาเรียกว่าจำลองสถานการณ์ในการฝึกซ้อม ที่เราจะเตรียมตัว เพราะว่า เนื่องด้วยร่างกาย มันไม่แน่นอน สภาวะของร่างกายที่มันมีไม่แน่นอน อย่างโรคลมหมุนอย่างเงี้ย น้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยเกิดแบบ หรือเหนื่อย จัดๆอย่างเงี้ย ร้อนๆอย่างเงี้ยแบบอะไร ฮีสโตรกอะ นั่นน่ะ เขาก็ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้ที่จะตาย เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นแบบ ข้อมูลตัวอย่างที่ให้เรานำมาฝึกซ้อมว่า ถ้าเราเจอจะไปเจอสถานการณ์อย่างนั้น ใจเราต้องทำยังไง ความคิดเรา ความเห็นเราอ่ะ ควรมุ่งไปทางไหน ปรับไปยังไง และอารมณ์ใจ ที่ครูบาอาจารย์บอก <coughs> พื้นฐานต้องเป็นอย่างนั้นเลย นั่นก็คือ วางภาระ เตรียมวางภาระก่อนตาย ที่บอก ตายก่อนตาย เนี่ยคำนี้แหละ ตายก่อนตาย ดังนั้นเดี๋ยวไม่ทัน ถ้าเกิดแบบ จะไปนึกถึง โอ้โหตอนมันตายนั่นนั่นคือสายแล้ว คือนั่นคืออย่างเดียวคือต้องไปตามกรรมของตัวเองอย่างเดียวเลย มีนะ พอเรามีร่างกายมนุษย์เนี่ย นี่คือ มันเหมือนแบบ เป็นโลกของการฝึกซ้อมที่จะเตรียมตัวที่จะ มุ่งไปทางแต่ละทาง ของเราเจอครูบาอาจารย์ดีก็พระนิพพาน ดีที่สุด สวรรค์นี่ก็หมดอายุ แล้วมัน มันต้องกลับมาเกิดอีกอะ <laughs> สวรรค์นะมันก็ต้องกลับมาเกิด มีเนี่ย สุทธาวาส กับพระนิพพานนี่สองที่ที่ไม่ต้องกลับมาเกิด นอกนั้นกลับมาเกิดหมดเลย พรหมสุทธาวาสคือพรหมที่พระอนาคามีท่านอยู่ เพราะนอกนั้น ต้องกลับมาเกิดหมด อันเนี้ย เราก็ ตัดปัญหาที่ว่าแวะจอด ก็คือ มุ่งที่เดียว คือที่สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้ก็คือพระนิพพาน แล้วก็หลวงพ่อฤาษีอย่างเงี้ย ครูบาอาจารย์พระอาจารย์สมปองอย่างเงี้ย ครูบาอาจารย์หลายๆองค์เหล่านี้ ตัดกังวลเกี่ยวกับร่างกายทุกอิริยาบถ ซ้อมให้ได้ทุกอิริยาบถ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทัน จะไปนึกถึง ตอนที่มันเกิดอาการก็ไม่ทันละ เพราะว่า เรานึกถึงตอนที่เราเป็นลมดิ ที่ใจมันวิววิวจะขาด มันแค่แค่นั้นเองนะ สายใยชีวิตแค่นั้นเอง เพราะนั้น ฝึกซ้อม ให้บ่อยดีที่สุด นะ มันถ้าประมวลกำลังไม่พอท่านบอกว่าเออบางทีกำลังมันไม่พอนะมันเลยพิจารณาไม่ค่อยไปครับ นึกถึงบุญก่อน บุญที่เราทำทานที่เราทำอะไรก็ได้ เป็นต้นต้นเชื้อในการนึกถึง แล้วก็ศีลที่เรามี ศีลนี่เนี่ย นึกถึงว่าทุกเช้า เช้าเรามีครบไหม ทานศีล การภาวนานี่ก็คือการนึกถึงพระนั่นเองคือการภาวนา บางทีก็ จับลมหายใจนี่ก็ก็ก็นะเหมือนกันนะนึกถึงลมใจบางที เราเนี่ยอ่านนิยายแบบ เฮ้ย มันแบบ พวกนิยายกำลังภายในเนี่ยมันแบบ ให้ มันจะมีพวกนี้แบบเข้าสมาธิมือมันทำให้เราประวัติ จิตประวัตินะนึกถึง ย้อนมานึกถึงเกี่ยวกับเออ นึกถึงลมหายใจเข้าออกได้เหมือนกันเชื่อมโยง อะไรก็ได้ที่ทำให้เรา ระลึกนึกถึงย้อนมานึกถึงเกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติเกี่ยวกับการ ภาวนาเนี่ย นึกนึกถึงได้ ขับรถ ได้ไหม ได้แต่ ให้แบ่ง ความรู้สึก นะ เราขับรถอยู่นั่นคือนั่นคือหน้าที่หลัก ลมหายใจได้ คราวนี้ก็แบ่งตามเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะระลึก รู้สึกตัวในการขณะขับรถ เพราะว่า มี โยมบางคน เอา ความรู้สึก นึกคิดขณะขับรถอะ แบ่งไปให้กรรมฐานเยอะ เกินไป อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้และก็ตายได้ เพราะนั้น มัน ทำได้ทุกที่ นะให้ระลึกนึกถึงได้ทุกที่เพราะว่าเพื่อไม่ให้มันมีเวลาว่างในการที่จะ นึกถึงสิ่งปรุงแต่งอย่างอื่น ที่เข้ามาแทรกเพื่อเพราะว่า จิตเราอะ การปรุงแต่งมันเป็นปกติ มันเป็นสังขารเป็นมันมันมันมีของมันปกติแต่ก็คือว่า ปรุงแต่งแบบไหน อารมณ์แบบไหน อารมณ์ดีไม่ดี นะ หนักเบา เราก็ ระลึกนึกถึงเพื่อ ให้สติมันรู้ทันว่าสิ่งที่เรานึกถึงนั้น เป็นแนวทางไหน ดีไม่ดี เป็นไปในกรรมฐานที่เราฝึกหรือเปล่า อารมณ์ความคิดก็ต้องฝึก ฝึกคิด ให้ เขามีทางที่ จะให้เขาคุ้นเคย อย่างนึกถึงความตาย นอนอยู่บนเตียง หรือไม่ทำอะไรก็ได้ ให้ นึกถึงความตาย แต่อย่าให้ใจเศร้าหมอง เพราะว่าถ้าเรานึกถึงไม่ดี วางอารมณ์ใจไม่ดี พอนึกถึงความตายแล้วมันบางคนมันเศร้าหมอง เพราะฉะนั้นเราต้องดึงอารมณ์ไม่ให้เศร้าหมองสังเกตดู ถ้าเริ่มหนักๆแล้วเริ่มแบบ จิตมันหม่นๆ อันนั้นไม่ไม่ถูก ให้เราแต่ว่าแสดงว่าไม่ถูก ให้ดึงขึ้นแบบ ตายแล้วเราเออมีบุญกุศลเว้ย เราทำบุญกุศลไปเยอะ ถ้าตายอย่างเนี้ย เรา หน่อๆก็คือสวรรค์แล้ว แต่ถ้าให้ดีที่สุดครูบาอาจารย์บอก ไปนิพพานดีที่สุดแล้วเพราะว่าสวรรค์ยังมีหมดเวลา มีต้องกลับมาเกิดมาทุกข์แบบ ร่างกายอย่างนี้อีก นะ อันนี้เป็นแนว พระนิพพานดีที่สุดไม่ต้องกลับมาเกิดแล้วไปอยู่กับ ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อไปอยู่กับพระพุทธเจ้า อันนั้นคือ แนวทาง หลักใหญ่ๆ ครูบาอาจารย์บอกก็คือ อิริยาบถสี่เราเนี่ยแหละ นั่งอยู่นึกได้ ลุกแล้วจะไปเดิน อ่ะอันนั้นก็ต้องมี นำนำด้วย ว่าเออ ถ้าไปเดินแล้วเนี่ยเรา เป็นลม ล้มฟาดหมดลมหายใจเราจะไปยังไง จะนอนอยู่จะเป็นยังไง ให้นึกถึงสถานการณ์ไว้ เอาแบบ สถานการณ์ขั้นสุดเลยให้แบบเลวร้ายที่สุด เป็นการฝึกซ้อมเพื่อความชิน ชินในการที่แบบ พอมันเกิดอาการอย่างเงี้ยแล้วใจเราจะนึกถึงอย่างนี้ทันทีทันใด แบบปวดท้องแล้วนึกถึงห้องน้ำทันทีไม่ใช่ปวดท้องแล้วมันนึกถึงต้องไปทำอย่างอื่นแทนมันไม่ใช่ อย่างนั้น ต้องให้ชินอย่างนั้น จากเดินก็เหนื่อย อ่าเหนื่อย เห็นไหม หาที่นั่ง เนี่ยมันมันมันสามารถสอดแทรกได้ทั้งหมด หาที่นั่งเหนื่อยอย่างเงี้ย ถ้าเราตายจะเป็นยังไง ฝึกซ้อม นี่สำคัญที่สุด ตัวนี้ คือการซ้อมอยู่บ่อยๆในท้ายที่สุดของการกล่าวธรรมะในวันนี้ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ตลอดจนถึงความคุณความดีทั้งหลายทั้งปวงที่พวกเราทั้งหลาย ได้บำเพ็ญเพียรมาจงเป็นตบะเดชะ ให้พวกเราทั้งหลายนั้น มีความสุขความเจริญ มีมงคล มีความสมบูรณ์พูนผล มีสติปัญญากำลังใจ มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ตรงศีลตรงธรรมตรงทาน ตลอดจนถึงความเป็นอยู่ที่ผาสุกสบายดี จงมาเกิดปรากฏมีกับพวกเราทุกคนโดยทั่วหน้ากัน